สั่งสั่งแม่มันไหนมันก็เลยบาง
ปกปกติอายแล้วให้พนักได้
อันบอกน้องแหน่ อันแม่
เป็นหยัง
อ่า เรื่องการบริหารเสน่ห์ บ หน้าเวทีน้องยังเขินอายอยู่แหม
เอาก็ยิ้มใส่เพิ่นด้วยความจริงใจโลดแล้ว
เออ น้องต่ายยังเป็นเก่งเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องสู้หน้าเพิ่นเด้อย่าอย่าอย่าหลบอย่าหลบสายตาอย่างงี้แหมคือคันคันโฟกัสไปถึงตาผู้ใดก็คือยิ้มใส่เลยจั่งซี้ให้เพิ่นเห็นว่าเราแบบว่าจริงใจจั่งซี้เนาะเออจริงเราก็บ่ได้มีหยังดอกว่าแต่ว่าเราอยู่เทิงเวทีมันก็มันก็สิแบบแสบตาอยู่แม่นบ่
แม่
อืมมันก็สิแสบตา
ปอดไล
แม่นเขินบ่เขินอยู่บ่แต่แต่ละมื้อมันก็บ่คือกันเดะบางบ้านเขาเจ้าก็ยิ้มใส่เราบางบ้านเขาเจ้าก็ก็บ่ได้ยิ้มเดะแต่ว่าเราก็ต้องยิ้มเหมือนเดิมยิ้มใส่เพิ่นให้ให้เพิ่นเห็นว่าเราเราจริงใจเราอยากฝากอีหลีเวลาเวลาเราเว้าเราก็เว้ามาจากความรู้สึกเราเนาะขอฝากน้องต่ายแหน่เด้อค่ะเป็นลูกเป็นหลานขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจอาจสิบ่ทันได้เก่งร้องรำบ่ทันได้เก่งแต่ว่าฝากกำลังใจนะคะพี่น้องช่วยเบิ่งช่วยแยงเนาะก็สิประมาณนั้น
จะได้ขึ้นเวทีวันนี้มาขอขอพร นำต่อ
<laughs>
อ่ามาขอเทคนิคหรือว่าคำแนะนำดีๆนะคะ
เออ
จะได้ขึ้นเวทีแล้ว
อีหล่าก็
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาในสถานที่แห่งนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์ของหมอลำใจเกินร้อยอ่ามาให้พรเนาะให้น้องก็มื้อนี้ก็ก่อนสิขึ้นเวทีมาขอพรขอขมาก็อ่าครูบาอาจารย์แล้วก็รวมไปถึงแอนนำมื้อนี้ก็ขอให้น้องอ่ามีแต่คนรักคนแพงแล้วเราสิได้ให้ได้เด้รางวัลน้ำใจที่เพิ่นเอามาให้ยิ้มใส่ผู้ใดก็ให้ให้ผู้นั้นรักให้ผู้นั้นหลงให้ผู้นั้นเอ็นดูให้สนับสนุนเรานะคะ เสียงร้องก็อย่าขัดอย่าขวางมีแต่สิ่งดีๆโชคดีนะคะ เสียงเราใสอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเลยเรื่องเสียงเรื่องการร้องนี่
ไป
ยังขี้อาย
เออแต่แต่ว่าเราต้องเราอายบ่ได้อะคือคืออายเป็นจริตอายเป็นจริตได้แต่ว่าเราก็ต้องมีความมั่นใจแฝงอยู่ด้วยใช่เพราะว่าเราก็มันจุดจุดตรงนั้นมันมีแต่เราเดะคนก็โฟกัสแต่เราเป็นเรื่องธรรมดาที่เราที่มันสิเขินแหน่อายแหน่แต่ว่าเราต้องชนะอารมณ์ชนะความอายของเราให้มันได้แล้วมันสิชิน
เฮ็ดเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อมื้อนี้
มันมันสิชินคือคือมันก็อายพี่แอนออกไปแต่ละงานคืออายแต่ว่าอายบ่ได้อะคือคือตรงนั้นเราเราเรากำลังแสดงอยู่เรากำลังเป็นเป็นเป็นจุดศูนย์กลางอยู่ทุกคนเหลียว มาเบิ่งเราก็ต้อง สู้ต่อจั่งซี้แหมเออสู้กับความรู้สึกเจ้าของ
ค่ะ
เก่งเก่งเดี๋ยวเก่งเก่งแล้วเดี๋ยวสิเก่งไปอีกไป เบิ่งพยายามย้อนย้อนเบิ่งไลฟ์สดเจ้าของเวลาเวลาเฮาไลฟ์แล้วแม่นบ่เวลาเขาไลฟ์หน้าเวทีเอาเอาเอาคลิปเก่าเก่าย้อนเบิ่งเจ้าของว่าแบบเอ้ยเจ้าของเฮ็ดอันนี้มันงามบ่อันนี้มันงามบ่จั่งซี้เราก็ได้มามาแก้ไข ค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้